สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนในยุคดิจิทัลแบบสุดๆ เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือที่หลายคนน่าจะคุ้นหูกันดีในชื่อ พี ดี พี เอ นั่นเองครับ เคยรู้สึกกันไหมคะว่า เอ๊ะข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ย มันเหมือนจะลอยไปลอยมาอยู่เต็มโลกออนไลน์ไปหมดเลย ทั้งในโซเชียลมีเดีย ในแอปช้อปปิ้งที่เราใช้กันทุกวัน บางทีก็รู้สึกเหมือนว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยเนอะ แล้วคำถามสำคัญก็คือ ตกลงแล้วใครกันแน่ที่กำลังควบคุมข้อมูลของเราอยู่ และนี่แหละครับ คือที่มาของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ สองห้าหกสอง หรือ พี ดี พี เอ กฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นมาเพื่อตอบคำถามนั้นโดยตรงเลยครับ เป้าหมายหลักของเขาเลยนะ ก็คือการดึงอำนาจการควบคุมข้อมูลส่วนตัว กลับมาอยู่ในมือของเจ้าของข้อมูลอย่างพวกเราทุกคนนั่นเอง ที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ ก็คือว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยไม่ใช่แค่กฎระเบียบที่ตั้งขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันมีรากฐานที่สำคัญมากๆ มาจากการคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัว ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราทุกคนมีตามรัฐธรรมนูญเลยทีเดียว เอาละครับ แล้วไอ้คำว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะ มันคือข้อมูลอะไรก็ได้ ที่ทำให้คนอื่นรู้ว่า อ๋อ นี่คือเรา ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม แน่นอนว่า ชื่อนามสกุล เบอร์โทร อีเมล พวกนี้ใช้หมด แต่มันรวมไปถึงข้อมูลออนไลน์อย่าง ไอ พี address หรือแม้แต่คุกกี้ในเบราว์เซอร์ที่ระบุตัวตนเราได้ ก็นับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนกันครับ ทีนี้ในวงการข้อมูลเนี่ย มันจะมีผู้เล่นหลักๆ อยู่ สอง บทบาทครับ ลองนึกภาพตามนะ คนแรกคือผู้ควบคุมข้อมูล หรือ Data Controller คนนี้เปรียบเหมือนเป็นคนตัดสินใจเลยครับ เป็นคนบอกว่าจะเก็บข้อมูลอะไรของเรา จะเอาไปทำอะไรต่อ ส่วนอีกคนคือผู้ประมวลผลข้อมูลหรือ Data Processor ครับ คนนี้ก็คือผู้ช่วยที่คอยทำตามคำสั่งของคนแรกอีกทีนึง โอเค รู้จักผู้เล่นกันไปแล้ว ทีนี้มาดูกันที่กฎกติกาที่สำคัญที่สุด ที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของ พี ดี พี เอ เลยก็ว่าได้ กฎข้อนี้แหละครับ ที่จะมอบพลังให้กับเจ้าของข้อมูลอย่างเต็มที่ นั่นก็คือหลักการเรื่องการขอความยินยอมหรือ consent ครับ ในกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้ชัดเจนเลยในมาตรา สิบเก้า ว่าการขอความยินยอมที่ดีที่ถูกต้องมันต้องมี สาม กฎเหล็กนี้ครับ ข้อแรกเลยคือต้องบอกกันตรงๆ ว่าจะเอาข้อมูลเราไปทำอะไร วัตถุประสงค์ต้องเคลียร์ ข้อ สอง การขอความยินยอมต้องขอแบบชัดๆ แยกออกมาเลย ห้ามมีหมกเม็ดตุกติก หรือแอบเนียนไปกับข้อความยาวๆ ไม่ได้ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือถ้าจะถอนความยินยอม มันต้องง่ายเหมือนตอนที่เรากดยินยอมไปเนี่ยแหละครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาใช้ลูกไม้หลอกเอาข้อมูลเราไปได้ง่ายๆไงครับ เอาล่ะครับ มาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้ว ส่วนที่เรียกว่าเป็นเครื่องมือหรืออาวุธที่ พี ดี พี เอ มอบให้กับเราในฐานะเจ้าของข้อมูล เรามาดูกันดีกว่าว่าเรามีสิทธิอะไรใหม่ ๆ บ้าง สิทธิแรกเลยครับ คือสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลของเราเอง พูดง่ายๆก็คือ เรามีสิทธิ์บอกบริษัทนั้นๆ ได้เลยว่า ขอดูหน่อยสิว่ามีข้อมูลอะไรของเราอยู่บ้าง แล้วเขาก็ต้องให้สำเนาข้อมูลนั้นมาครับ สิทธิต่อมา สิทธิในการแก้ไขข้อมูลครับ ถ้าเราไปเจอว่าข้อมูลที่เขาเก็บไว้มันผิด มันไม่อัปเดต เช่น ที่อยู่เก่า เบอร์โทรเก่า เราสามารถแจ้งให้เขาแก้ให้มันถูกต้องได้ทันทีเลย โอ้โห สิทธินี้ถือว่าทรงพลังมาก ๆ เลยครับ นั่นคือสิทธิในการคัดค้าน หรือสิทธิที่จะบอกว่าไม่ เราสามารถเบรกการเก็บ การใช้ หรือการเปิดเผยข้อมูลของเราได้ในบางกรณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เจอกันบ่อยๆ เลย คือการเอาข้อมูลเราไปใช้เพื่อยิงโฆษณา หรือที่เรียกว่าการตลาดแบบตรง เราคัดค้านได้เลยครับ มาถึงสิทธิที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน สิทธิในการลบข้อมูล หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า right to be forgotten หรือสิทธิที่จะถูกลืมนั่นเองครับ ก็คือเราสามารถขอให้เขาลบ หรือทำลายข้อมูลของเราทิ้งไปได้เลย เช่นในกรณีที่ข้อมูลนั้นมันไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไปแล้ว หรือเราได้ถอนความยินยอมไปแล้วเป็นต้น ส่วนสิทธินี้ให้นึกถึงปุ่ม pause เลยครับ มันคือสิทธิในการจำกัดการประมวลผล คือถ้าเรากำลังมีประเด็นกับข้อมูลนั้นอยู่ เช่นกำลังเช็คว่ามันถูกต้องหรือเปล่า เราก็สามารถขอให้เขาหยุดการใช้ข้อมูลนั้นไว้ชั่วคราวก่อนได้ และสิทธิสุดท้ายในชุดนี้ก็คือสิทธิในการเคลื่อนย้ายข้อมูลครับ อันนี้เจ๋งมาก คือเราสามารถขอข้อมูลของเราจากผู้ให้บริการรายหนึ่งในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์อ่านได้ เพื่อที่เราจะย้ายข้อมูลชุดนี้ไปใช้กับผู้ให้บริการอีกรายหนึ่งได้ง่าย ๆ เลย ไม่ต้องไปเริ่มกรอกใหม่ทั้งหมด ฟังดูแล้ว พี ดี พี เอ นี่ครอบคลุมชีวิตเราแทบทุกด้านเลยใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องบอกว่ากฎหมายนี้ก็ไม่ได้บังคับใช้กับทุกๆ เรื่องนะครับ มันก็มีข้อยกเว้นบางอย่างอยู่เหมือนกัน ซึ่งเราก็ควรรู้ไว้ด้วย ข้อยกเว้นหลักๆ เลยนะครับ ก็อย่างเช่น การเก็บข้อมูลไว้ใช้ส่วนตัวในครอบครัว อันนี้กฎหมายไม่ยุ่ง หรือการดำเนินงานเพื่อความมั่นคงของรัฐ งานของสื่อมวลชน งานของรัฐสภาและศาล ไปจนถึงการทำงานของบริษัทข้อมูลเครดิต กิจกรรมเหล่านี้จะไม่อยู่ภายใต้ พี ดี พี เอ ครับ การรู้ข้อยกเว้นพวกนี้ก็จะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของกฎหมายได้ชัดขึ้น เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เรามาสรุปภาพใหญ่ ใจความสำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดนี้กันอีกสักครั้งนะครับ สิ่งที่อยากจะย้ำที่สุดเลยก็คือ P D P A เนี่ยมันได้เข้ามาเปลี่ยนสมดุลแห่งอำนาจอย่างแท้จริงเลยครับ จากเดิมที่อำนาจอาจจะอยู่ที่ฝั่งบริษัทหรือองค์กร กฎหมายฉบับนี้ถูกออกแบบมา เพื่อคืนอำนาจ การควบคุมข้อมูลกลับมาอยู่ในมือของเราทำให้เราแต่ละคนเนี่ยกลายเป็นเจ้าของตัวตนดิจิทัลของตัวเองอย่างสมบูรณ์ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ข้อมูลคืออำนาจรูปแบบใหม่ ตอนเนี้ยอำนาจนั้นได้กลับมาอยู่ในมือเราแล้วผ่านสิทธิต่างๆ เหล่านี้คำถามก็คือ แล้วเราจะเลือกใช้และปกป้องอำนาจที่ว่านี้กันอย่างไร